คนเราเกิดมาในโลกนี้ ต้องสร้างสมและสั่งสม แต่อย่าทับถม สร้างสมนั้นก็หมายถึงว่า สร้างสมซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติหนึ่ง คุณงามความดีหนึ่ง เพื่อจะอยู่ในสังคมนี้ เพื่อเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวที่เรามีหน้าที่และรับผิดชอบให้อุดมสมบูรณ์ และสั่งสม ตั้งสั่งสมบุญบารมีกุศล เกิดมาสร้างความดี เรานับถือศาสนาอะไร ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี จงสั่งสมบารมีตามคติธรรมของคำสั่งสอนของศาสนานั้นๆ ให้อุดมสมบูรณ์และอยู่ดีมีสุข นอกจากนั้นอย่าทับถม คนเราได้เกิดมาในโลกนี้มีดีมีชั่ว ทุกคนมีตำแหน่ง ทุกคนมีหน้าที่ แต่ละคนทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ไปแล้วอาจจะมีการผิดพลาดพลั้งเผลอ แต่เราก็อย่าทับถมเขา ให้เขาและทุกคนเดินไปในโลกนี้อย่างอุดมสมบูรณ์ ทุกคนมีหน้าที่ที่ทำ รักอาชีพ